เลขสามตัว
เออ
อีหยังเกาะ
594
594ว่ามันอยู่
เออว่าอยู่หลังขึ้น
ว่าอยู่แหละเมื่อคืนอ๋อ594
เออ
ครับ
คุณตาทิพย์ คุณตาเขียนใส่ขี้ดินให้จักหน่อยมึงนะ
กระเทินได้มาแล้ว
เพื่อน้องผู้ใดคนผมเดินทางมา
เขียนให้เพิ่นนะ
เอาโต๊ะตามนั่นแหละเอาโต๊ะตาม
เอาตัวที่ว่าตามักนั่นแหละเอ้า
เอา
ว่ามันบ่ มันบ่บอก
มันบ่บอกเขียนบ่ได้
เขียนนะ
อ๋อ
ไอ้จังผมก็บ่มันคนสิตัวนะ
อ๋อตานี่ตัวคนบ่เป็น
มันคนสิตัว
เออ
เออ
คนอยู่ในศีลกินในธรรม
เออ คนอยู่ศีลกินในธรรมเดี๋ยวบอกก็ซื้อก็โหลดนะ
บอกก็เว้าซื้อเอาโลด
ให้ซื้อก็โหลด
อ๋อถ้าบ่ให้ก็บ่ให้
บ่ให้ ปิ่นก็ไปก็มาเด้
อ๋อ
การบ่ให้มีสัตว์จริงๆนะเขาจังเชื่อเขาจังนับถือ
นี่มันบ่ได้ปีนกันแต่ว่ามันแปลกจะเอามือกับกำกบเนี่ยกบสี่โตนี่
ครับ
ก็จะเอาสามโตใส่ให้
บ่
ทั้งพี่ก็มั่นใจเด้อครับเด้อทั้งพี่
การคนที่ซื้อเขาก็ยังมัน
ก็94 594
ครับเป็นสามโต
แม่น
594
เขาหางวดซ้อน หางวดซ้อนบ่เข้าแต่บนหนึงบ่เข้างวดบนหนึงบ่เข้า
594เด้อ
เออ
594
เขาแต่งวดบางนึง
บ่เข้าแต่งวดบนหนึง นอกนั้นมาเข้าเบิดให้ตัวเดียวเป๊ะๆสามตัวตรง
อย่ามาเลยเธออื่นมาบอกพอเลย เออ ไม่ใช่หรอก
เรื่องทางนั่นละพ่อ
ๆ594
นะครับท่านผู้ชมนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับทาง TikTok นะครับสำหรับกุหลาบที่คุณตาด้วยนะครับผมนะครับเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีครับทางเพจนะครับผมสวัสดีนะครับผมขอขอบคุณใจ
ครับยังอีก
ครับผม
373
373
373
373 3ตัวมาครับ
373
นี่ถือว่าเนี่ย ตาขอชมไหมนะครับ นี่ ตัวนี้เอาเนาะ
เออ
นี่แหละของตัวนี้ของคือของตาเพิ่นฝันได้
ฝันว่าจับกบบ่
ฝันว่าได้จับกบ แล้วก็เพิ่นว่าเลขอยู่แล้วบ่ถึง
งวดแรกนะแม่เขาบอกเมียว่ามาบอก94 มันจับมันขึ้นมัน
มัน
พันว่าจับกบสี่ตัว
อืม
เช็ด
ครับ
อันนั้นผันมาไอ้เขาอุ้มลูกผัวกับเมียเขามาหาเนี่ยมื้อเช้าเนาะเจ้าของนอนบ่ทันตื่นดอก
ครับ
มันก็มาแต่บ่แบบเอ๊ะเล็กน้อยมันให้ไปลูกไผมาให้บ้านมันก็มาหา
อืม
มันก็ว่าผมมีธุระในจังซี่มันว่า
อืม
อันนั้นผมไปจัดใหม่อยู่ในไอ้ป่าบอกว่าเขาหาเรื่องเขาว่าเขาถูกจับบอกว่า
อืม
จัดไม่อะล่างดอกบอกว่า
ครับ
คนอื่นไหนเขาเรื่องเจ้าของหน้าเขาบ่เรื่องคนอื่นเรื่อง
อืม ครับ
ก่อนมาก็ต้องถึงปรึกษาเนี่ยมันผดหูเมื่อซะ
อืม
ลูกมันนั่งอยู่ทางกลางรถ
เอาลงเลย
ครับ
เอาลงเลยตา
เนาะมา
พ่อแล้วล่ะตา
เอาลงครับเอาลง
อยู่ทางกลางเหมือนมันเทเลมุนเทหายไปวังอันนั้น21นี่บ่เพราะว่ามันจะ
อ๋อ เลขงวดที่แล้วนี่ คุณตาเพิ่นให้ 373แล้วก็ 21มันสิมาเปะดากบ่
งวดที่แล้วนี่ บัดนี้มันมีหนึ่งมาอีกบัดนี้
อ๋อ
ลูกนั่งอยู่ทางกลางนี่แหละจะว่าสิแปลเป็นจังไดจังพ่อว่า
อ๋อที่มาว่าเลขหาบเนี่ยบ่
อืมเพิ่นว่าเลขหาบเลขงวดที่แล้วเพิ่นให้นี่7373แล้วก็21นี่เพิ่นว่าเพิ่นเอาเลขงวดแล้วมาให้
อืม
373แล้วก็21แต่ว่างวดนี้เพิ่นว่ามันสิเป็นเลขหาบมันบ่ฝัน มันบ่ฝันเพิ่นก็เลยบ่อยากบอกพี่น้อง
มันพันอยู่แต่ว่ามันเอาบ่ให้เลขเป็นโต
มันอ๋อมันหมายเลขเป็นต้ม
แต่ว่าเป็นเลขหาบ
เลขหาบ
มันเป็นเลขหาบแต่ว่ามันบ่เขียนมา
อืม อืม
เป็นเลขตัวนั้นตัวนี้ซื่อๆนะ
อืมอืมอืม
ก็มันจะให้บ่ได้มันบอกบ่ถือแต่ว่าเขาให้อยู่มันน่ะให้เป็นเลขหาบ
ครับ อืม
สามโต
ให้เลขหาบสามโต้
แปลว่าก็ซื้อเบิ่งเอาเด้ออันนั้น373เพียงเบิ่ง
ครับ
ยังคือเก่าตัวนี่
บอกแค่มือพุ่นเลยละ
บอกแต่มือพุ่นละ 373 ยังอยู่ตัวเดิม
ยังยืนยันตัวเดิมตัวเนาะ
บอกแค่มือ
373 373 594นี่ของคุณลุง
ครับ
ของคุณลุงตาทิพย์ก็คือ373ของ
มันมาถือกับเลขพันเมื่อ
เพิ่นบอกว่าให้ 21 นำ
21 นำ
คืน มัน
21นำเขียนให้เพิ่นแหน่ลุงตาทิพย์
มาเข้ากับเลขพันมาเลขหาบนี่แหละ
อืม ครับ
ก็มันเลขหาบมันบ่เขียนเป็นเลขบัด
ครับ
มันให้ปานนี้มามันหาบมันสินะมันหากับมีของอันย้อนลงมาจังซี่
ครับ
มันหาบ
มันหาบมันย่อนย่อนลงจังซี่มันก็สิเป็นหนึ่งที่พ่อใหญ่
มันย้อนลงนี่แหละแต่ว่าบ่
ห้วยมันก็สิเป็น 2112ซะบ่พ่อใหญ่
ไม่รถเป็นอีหลีติ
จักแหละจักสิคิดจังได๋จะบอกบ่ถึงจังว่าเจ้าของว่าเป็นเลขหาบ
อืม บ่แม่นสิ2112ตัวนี้ซะบ่พ่อใหญ่
จักแล้วนี่แหละจะว่ามันที่ออกมาผัวกับเมียอุ้มลูกมาแหละ
ผัวกับเมียอุ้มลูกมาคืออิหยังพ่อใหญ่
ปริศนาแล้วเด้อทีนี้
อันนั้นจะว่ามาเขาเจ้าจะมาปรึกษานี่ล่ะว่าอาจารย์ใหม่นี่ล่ะเจ้าของเป็นหูเมียก่อน
อ๋อ ครับ
กำลังสิคุยกันว่าไม่เขาบ่ไม่คนอื่นดอกไม่ในเราป่า
เออ ครับ
บ่ว่า กำลังสิเว้ากันแน่เป็นหูเมืองสิ
เพี้ยนสิ เออ ดึงประตูสวนปิดไว้แน่
อีเพียนี่แหล้วมันโทรเบิ่งเลข นำผู้นั้นผู้นี้เขาได้มาบ่หันบ่นี่มันโทรหาเขาเขาโทรหามัน
อืม อืม
เรื่อยอยู่บ่เซาเพียง
ครับ
บ่ได้ เอาบ่โทษหมูด้วยไว้สวดวันนั้นโทรมาอีเพิ่นวันนั้นอันนี้คือยิงเขาต่อใส่กัน
ได้ครับได้
แต่ช่วงนี้คือจังบ่ใครเห็นทางอื่นโทรมาไปเพิ่นเลย
หืม
เขาโทรมาบ่เลย
เลขชุดนี้บ่หลายบ่ดังบ่
ฮะ เลขมีคนไปหาเลขบ่
บ่จับเอาผมบ่สนใจนำ
บ่นะคนอื่นนะมีคนอื่นมาให้เลขให้หยังบ่
บ่
มาที่ว่ามันเงียบเลยสิ
มึงเนี่ยมึงจะได้มัน
มีแต่เลขเล่านี่แหละนี่เลขเล่านี่แหละบักหางวดซ้อนนี่แหละ
อืม
นี่ตัวนี้
ตัวนี้บ่หาเก้าซี่เนี่ย
นี่ตัวนี้นี่เลขเพิ่นนี่
อืม
หางวดซ้อนนี่594นี่
หาเกาซี
ครับ594เลขเพิ่น หางวดซ้อน
373ของพ่อใหญ่
ของพ่อใหญ่ลุงตาทิพย์หรือว่าซื้ออีหลีเพิ่นซื้อ ลุงเคน
เออ
ลุงเคนลุงเคน ถ้าลุงข้านแต่ก่อนผมจำบ่ได้จำว่าลุงข้านลุงข้านลุงข้านบ่แม่นเป็นพี่ชาย
ลุงเคน
เป็นพี่ชายเนาะ
ลุงข้านเป็นพี่ชายของพ่อใหญ่
เป็นน้อง
เออเออ
เคน
อันนี้เขาพ่อจะฆ่าเป็นน้องของพ่อใหญ่
โอ้เป็นน้องบ่
เป็นน้อง
เออ
อ๋อผมว่าจะเป็นพี่
บ่
พ่อใหญ่อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
ผม73
พ่อใหญ่73
นั่น 37เนี่ย
อืม
พ่อนี่เด้อ
89บ่พ่อใหญ่
ฮะ
พ่อใหญ่เท่าไหร่
พ่อตาทิพย์
86
โอ้86
เออ 85
โอ้ 73
พ่อนี่
86
ครับ
เออ 85 86
73พ่อนี่ พ่อตาทิพย์นี่ 86
86 73 โอ้เนี่ยเลขพอดีตัวเนี่ย
เอ้า นั่นน่ะเด้73พอดี
73
เออ73 86โอ้
ครับ
รวมแล้วเท่าไหร่ตัวเลขเนี่ย อายุสองคนเนี่ย
รวมแล้วเป็นเท่าไหร่นี่อายุสองคนนี่73 กับ 86
73กับ 86
900พอดี
ร้อยพอดีบ่
73
7 3
เอาร่วมบ่ได้เนาะ
86
8
คือหน่อย900 50เด้อ
6
11
ตัวนี้เป็นเก้า
นะครับสำหรับทาง TikTok นะครับผมท่านใดเข้ามาแล้วฝากดอกกุหลาบ
ตัวนี้เป็น 11
11
ด้วยเด้อนะครับส่ง
1
11
กุหลาบ
1
11
คนละช่อสองช่อนะ
9
11 ฮะ
ครับขอบคุณนะครับ
1 1 9
119
ครับ
นั่น
สำหรับทาง YouTube ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยนะครับสำหรับทางเพจอย่าลืมกดไลค์กด
แม่นบ่
โมเมนต์
แชร์นะครับ
บ่แม่นมันต้องหลายกว่านั้น
สำหรับลุงตาทิพย์นะครับงวดนี้นะครับให้แล้วนะครับ
73 บวก
3 73แล้วก็21นะครับ
86 ได้เท่าไหร่ครับ
7 86ตัวนี้ก็เป็น
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ส่งดอกกุหลาบให้
8 เป็น 7เป็น5 5
นะครับผมนะครับท่านเข้า
8
5 5 9
มาแล้วฝากเก็บ
7 7กับ8ก็ได้13แล้ว
159
ฮะ
159
159
ครับ
ทาง TikTok นะครับถ้าใดเข้ามาแล้วก็หน้าจอรัวๆๆๆเลยนะครับผมนะครับ
159 ปี อายุสองคน
ครับ
ขอบคุณทุกท่านที่ส่งดอกกุหลาบที่ส่งของขวัญให้กับ
พ่อเท่าสองยังไง
ลุงตาทิพย์นะครับผมนะครับขอบคุณนะครับท่านใดที่เข้ามาแล้วเข้าไปกด
พ่อเฒ่าผู้ยิ่งใหญ่อายุหลายที่สุดประจำหมู่บ้านนี่
ดูข้างล่างก่อน
เหลืออยู่แค่ 3คน
พ่อตาทิพย์เนี่ย
ครับ
ขอบคุณครับ
โอ้มันมีคนหนึ่ง แม่ แม่ลองโอ
เออเฒ่าไม่
นะครับ
ยายน้อง
แม่ยายนงแม่ยายนง
ผม ท่านใดเข้ามาแล้วหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับตัวเลขก็คือ
อายุนั่น
594 37321 นะครับ
เท่าใดเกาะ90แล้วบ่
บอกคือหัวเดินเป็นท
ขอบคุณนะคีรับผมขอบคุณนะครับ
มาแล้วตัวปีสองปีนี่ล่ะ
อ๋อ
เออ
ประมาณ87 88เนาะ
เออ
เอออยู่ละ88เขา
เอออยู่ในแต่นี่ล่ะคือ
อืม ครับ
เรากับมาพนงกับพี่ชายนะเป็นพี่ท่านนี่เป็นน้อง ติดกันเนี่ยออกมานี่แหละ
เดี๋ยวก่อนเท่าใดนี่
159
86 6ตัวนี้ได้9 5
9 159
แม่น <coughs>
อ๋อ
อิหยังนี่สิเขียนให้แล้วบ่นี่
บ่
ฮะ โอ้ทดเบิ่งตัวเลขแล้ว
เออ
86
9
อืม
5เป็น
อ่ะลองเบิ่งคนสมัยเก่าสิคิดเลขให้เบิ่ง
เอา ลองเบิ่งเสียงเบิ่ง
86
86
อืม
เฮ็ดเบิ่งมันสิเข้าอีกบ่คันมันเข้าเป็นตัวเลขก็สิโทรไปบอกดอก
อ่าฮะเดี๋ยวก่อนจำใหม่ก่อน
86 7กับ8เป็น15
อืม
15บวก9ได้ 9โอ้15
บอ กเลขโทรศัพท์มีแค่นี้เด้อ
แม่นแหละ 59 159
ทิศ
ครับผม
เออแม่นแม่น
บอ กก็เลขโทรศัพท์อยู่ เฮียนในแม่รักนี่นะ
ครับผม
เออ
ใจเพิ่นล็อกไว้ให้กันแล้วนี่
อืม
บาดนี้ราคามันได้เลขแน่ ก็คันบ่ต้องการมาสิโทรไปบอกเอา
ครับ
ก็ใช้ว่าความสะดวกนะ
อ๋อครับครับ
เออใช้ว่า มันก็ยัง อีกอยู่มือ
มันมี14 15 10 คนออกวันจันทร์
มื้อสุดท้าย
เมื่อบอกวันจันทร์มันที่16
ครับมื้อ 15วันพระ
ครับ
โอ้ยพ่อ
เอาโศก
บ่ได้อยู่
เอาเว้าเลย
พอได้อยู่
พ่อได้ศึกษากันพ่อ เว้าได้อยู่
ได้อยู่ พ่อใหญ่สิบอกเลยให้สิให้มื้อแลงให้สิฝันก่อน
มื้อแลงสิรอมาอีกว่า
อ๋อสิฝันก่อน
รอติดตามเด้อพี่น้องนะครับรอคุณตาเพิ่นเขา
อืม
คันมันบ่มั่นใจบ่พยายามบอกมา
บ่อยากบอกบ่อยากปล่อย
เอาคัก
มันเสียเงินเด้เนี่ยมันบ่ธรรมดาเด้
มันสิเสียเงินย้านมันเสียเงิน
อย่ามันเสียเงินอีกก็สิบ่ ว่า
อืม
คันมันบ่ชัดบ่ไกลแก ก็บ่อยากบอก
อืมๆๆๆ ได้พ่อใหญ่ได้
คันพลาดก็อย่าให้มันพลาดอันนั้นใกล้หลาย
ให้มัน เอามันโตมันเลยเหรอพ่อใหญ่อย่ามีให้มีกลับมีเกือบเถาะ
บอก
แม่นอยู่
เออเอามันตัวเดียวแข็งแขนๆเลย
ให้ก็อยากให้ โตมันนั่น ม
อืมั
นจะบ่เสีย
มันจังบ่เสีย
มันจะบ่เสียเงินทางอื่น
สิให้อาจารย์หมอนเว้าอีกบ่อาจารย์หมอนนี่ ห่วย
<laughs>
ห่วย
<coughs>
ถูกแล้วพ่อใหญ่เรา
อืม
ที่นอนฝันที่ขึ้นนี่เห็นบ่
สรุป แม่นครับเพิ่นสิฝันอีกคืนนี้ก่อนเพิ่นว่าเพิ่นบ่อยากบอก
อ๋อฝันขึ้นนี่ โค้งสุดท้ายแท้ๆตัวไหนเนาะมื้อเนี่ย
<laughs> โค้ง
มือ
โค้งสุดท้าย
สุดท้าย
สุดท้ายละมืออื่น
สุดอีหลี
สุดคักๆได้มื้อเนี่ยครับตา
เออ
มันสิหาซื้อได้บ่นี่ เจ้ามือสิ
อยากจะ
ฮะ
เขาตั้นอะไรอย่างนี้
ย้านแต่อิหยังเกาะ
อยากจะเขาอ่านนั่นล่ะ
ย้านแต่เจ้ามืออั้น
เออ
ตัวนี้นะ
อืม
โอ๊ย
ฮะ
ตัวนี้บ่ตา
อั
เออตัวเท่ง
นก็บ่อันก็บ่
ตัวเทิงน่ะ
5 9 4
ย้านดอก
เฮ้ออิหยังพ่อใหญ่
ฮะ
594
ย้านยะอั้นก็บ่ย้าน
บ่ย้านแต่มันหลอก
อย่างแต่มันล็อก
ย้านแต่มันล็อก
เออไปออกเลยมันก็บ่ออกเลย
ฮะ
เอออันนี้ก็โอ้ยคันเฮาบ่มักเฮาก็บ่ซื้อแล้ว
บ่
มันอันมันจ่ายบาท30สำนะ
เออ
บ่
นั่นแหละเจ้าเฮาก็บ่ซื้อสิ
เฮาก็บ่ซื้อ
เออเฮาบ่
ย้านอย่างเดียวคืออิหยังก็พ่อใหญ่
อยากเขาอันอยากเขาบ่
นั่นเขาล็อก
ย้านเขาล็อก
ย้านเขาล็อก
อยากเขาล็อก
เออย้านเขาล็อกเลขไว้
ดู ยพ่อใหญ่ย้านเขาล็อกเลขอั้นบ่ย้านพ่อใหญ่บอก
เออเลขอันบ่ย้านดอกคันเฮามักก็สิซื้อ
บ่ย้าน บ่
จ่ายบาท30เฮาก็ซื้อคันเฮามักคันเฮาบ่มักก็บ่ซื้อ
ครับ
เออเว้าจังซี่
เนี่ย
ครับอืม
เอ อ
เลขอั้นบ่ย้านดอก
ย่านแตะเลขล็อก
ย้านแต่เลขล็อก
ย้านแต่เลขล็อกพ่อใหญ่ว่า
เออย้านแต่เลขล็อกเออ
อย่าหาล็อกเล็กของกันเด้อ
ว้ายมันเอาออกตัวหนึ่งมันก็บ่ถึงเด้
อย่าล็อก
มันหยิบออกตัวหนึ่งก็บ่ถือกันเนาะพ่อใหญ่
เออโอ้ยเป็นหยังเขาเช็ดไว้กันเขาซื้อให้เราเขาก็เป็นพ่อเลขเนาะ
อ๋อครับพ่อใหญ่
เออ
เขาเป็นเจ้าหน้าที่เลข
เขาเป็นพ่อเลขพ่อมูล
เออ
เขาก็หูเหมือนแล
คนห้มุนอยู่ไสก็
ว
ครับ
เขาว่า
เออ
คนหมุนอยู่บางกอก คนบอกอยู่บ้านไหนวะนี่
คนบอกอยู่บ้าน
เขาบอกอยู่สีขอ
เออผู้
คนบอกอยู่สีขอ
บอกเลขเพิ่นอยู่กรุงเทพพุ่น
ผู้หมุนน่ะ
อ๋อ
เออผู้ผันอยู่ทางนอกพี่
ผู้อัน
ผันข้างนอก
ฝันอยู่ข้างนอก
เออ
ผู้อันนี้เขาออกโรงเสียผู้บอกโรงสีขอ
อยู่บอกซื่อ
เออ ที่ขอมันใกล้กันโพด
มันใกล้
อืม
เออ
บ่คันว่าถือรางวัลที่หนึ่งก็บ่ใกล้เด้ตา
บ่ใกล้แล้ว
แม่นก็บ่ใกล้ดอก
ครับก็ถือรางวัลที่หนึ่งก็ถือโชค
ถ้า
เออ
พ่อใหญ่บอกเขาไปติล่ะนี่มันหลายหลายช่องอยู่นี่เขามาถ่ายทอดให้พ่อใหญ่นี่บอกเขาว่าอย่าไปล็อกของเลขพ่อใหญ่เด้อถ้าพ่อใหญ่บอกเขาเลยพ่อใหญ่
บอกกองฉลากแหน่ฝากไปถึงกองฉลาก
บอกกองฉลากแหน่
อย่าล็อกของตาเด้อว่าสิ
อืม
ตาสิปล่อยเลขมื้ออื่นอย่าล็อกของตา
อืม
บอกเขาได้เด้อพ่อใหญ่เขาเบิ่งอยู่กองสลากเขาเบิ่งอยู่นี่
เขาก็เบิ่งอยู่
เมืองอยู่
ครับเขาเบิ่งอยู่ครับ บอกเขาเลยพ่อใหญ่
บัก
โอ้ยบ่
เบิ่งกล้อง
ฮะ
บักเบิ่งเจ้านี่แหละมันเป็นหลอกปับเลย
<laughs> บอกกองสลากเนี่ยอย่ามาล็อกเลขพ่อใหญ่เด้อ
บ่
อืม
สองเท่าผู้ยิ่งใหญ่ จับมือลุยกองฉลาก
เห็นกับพญานาคกันอุดรมันบ่ให้ออก
มันล็อกเบิดบ่พ่อใหญ่
เออมันหลอกไว้เออมันก็บอกตัวอื่นมันก็บ่ถือ
อืม อืมครับ
เออเขาหลอกไว้โอ้ยเขาเล่นหลายกว่าหมู่เฮาอีก
ว่า
ดอนขอนแก่นกาฬสินธุ์นี่เขาเล่นแฮง
อืม
เขาเรียน
อย่าล็อกเลขพ่อใหญ่เด้อพี่น้อง
เขามันมีอันนั้นทำพญานาค
อืม
อันนั้นไม้ตะเคียนทอง
อืม
ออกเลข โอ้ยคนละบุญกับบ่ปานจ้ะ เขาปล่อย เขาไปเสียง ถือขันน้ำมนต์ แต่ว่าพวงมาลัยจะว่าอันใดของมีค่ามีหยัง
อ่ะเฮาสิทิ้งท้ายกันติเนาะ
ก็ไปเลี้ยงก็ไปถวาย
ไม่จะใด ท่าน ช่าง
ครับผม
สิทิ้งท้ายกันให้ยัง
ครับ
บางที่มันหลอกบ่อยู่มันก็ออกคือเก่าเนี่ยเงินใดก็ได้บัดมันหลอก
รอเลยบอก ทิ้งท้ายรอมื้ออื่นบ่ คงสุดท้าย
แม่น
บ่อยู่
แม่น
มื้อนี้ได้ก็ชุดเก่าเนาะ
บัดมันหลอกบ่อยู่มันก็ออก
ว่า
เออว่าอีหลีได้นี่บ่แม่นบ่เล่นได้นี่
ผู้ใดละลำสาบะพุ่ม
อืม
เออเราถือหลายที่จะเมื่อลม ที่แล้ว
จะมือย่าน
เออจะเมื่อย่าน
อืม
พ่อนมาแล้วบ่ศาลพระภูมิ
ว่า กันด้วยเลขนี้
เด้
นะครับท่านใดที่ส่ง
เอ้า
อ้าวตาถือ
จากนะครับร่วมกันด้วย
594 373 21
594เนาะ
ครับ
แล้วก็373แล้วก็21เอาไปพิจารณาดูเลยเด้อ ไปสื่อเบิงก็ไปสื่อเบิง อ่ะคุณตาถึงท้ายแล้ว อวยพรให้ลูกหลาน
เออไอ้
อวยพรอวยพร
212เสียงอะไรเรียกหาคนเดียว
เรียนเลขหาเบิ่งเป็นหยังเอ้า
212
เออ212
212มาติกลับอ่ะ
พ่อใหญ่บอกแล้วเด้อลุงตาทิพย์บอกแล้ว212
เอา เกือบบ่ได้ตัวเฮาเนี่ย
เกือบบ่ได้เลขตัวนี้เพิ่นบอกแล้ว212เล่นเลขหาเบิ่งเป็นหยังเพิ่นว่า
เออ
จดจดด้วยพี่น้องจดจดจด
เรียกหาเพิ่งเพราะ
212 อ๋อนี่
จดครับ
ว่ามัน
มาใส่นี่เลยเอาใส่นี่เลย
เอาเขียนใส่ได้เอา
อ๋อ 22เอา2เข้าตัวหนึง
เดี๋ยวใส่เลยเนาะ
สองกับตัวหนึ่งเนาะ
แม่น
เออ
ส่งกันเลยบอส
2 เข้าไปเลย
เอาสองสองครับสอง
เรียกหามึง
เล่นเลขหาบ
เอาเรียกหาบแล้วมักเรียกหาบกันนี่ครับพี่น้อง
งวดนี้
212
มาเรียกหาเลย
มักเรียกหาบที่ตา
ใส่มาใส่เนี่ยแต่ว่ามัน
อ๋อเอาตัวใส่มาใส่เลย
บอกว่าเยอะ
มักตัวนี้เลย212
212นะพี่น้องพิมพ์มาเลยนะครับผมนะครับ
212นะครับนี่เด้อนี่เด้ออ่ะให้เห็นกันทุกคน
นะครับ
เราบอกว่าซอยเราเรื่องวันนี้เนาะ212
212 เด้อพี่น้องนะครับ212นะ
212ครับ
มา
ครับ
ครับอวยพรให้ก่อนเอาใครประนมมือขึ้นสาธุทุกคน
เด้อ
ยกมือพนมเด้
สาธุ
สาธุ
อ
สิได้พรรับพรนำกันรับพรนำกัน
สาธุเด้ อเอา
ลูกอ้อยพรให้ลูกหลานให้อยู่สมเย็นเด้อ
ส่งดอกกุหลาบ
ครับ
ขันมีเคราะห์อย่ามาพ่านเด้อขันมี
ให้ตาเลยนะครับ
สาธุสาธุ
ม่านก็อย่ามาใกล้เจ็บปวดไข้ให้ถอยห่างหนีใกล้ๆเด้อขอให้ลูกหลานอยู่สมเย็นเด้อบัดนี้
สาธุ สาธุ
ให้หายคอให้หายโศกให้หายโรคให้หายไข้ หายคอสิเสนียดจังไรเด้ออย่าพบปัญหาอย่าพานั่นให้ลูกหลานอยู่สมเย็นเป็นสุขอันตรายภัยทุกข์จะถึงมีมาใกล้เจ็บปวดไข้ให้ถอยห่างหนีใกล้ๆเด้อขอให้ลูกหลานนี่มีอายุยืน
สาธุ
สาธุ
เน่ามันพันปีเป็นขนาดจะเกิดอุบัติเหตุร้ายมาใกล้ยอมยามได้
ส
สาธุ
ขอให้คำขอให้คูณขอให้
าธุ
สาธุ
ลาภขอให้รวย
สาธุ
ขอให้ถูกหวยด้วยเบอร์เด้
สาธุทุกคนเด้อสาธุทุกคนสาธุสาธุ
อขอให้ลาภขอให้รวย ขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง
อืม
อยากได้เงินก็ให้ได้เงินไหลนองเด้ออยากได้ทองก็ให้ทองไหลมาให้ไหลมาแห้งปั้นน้ำแกงให้ไหลมาลังเขาให้เตรียมบ้านให้ล้นเหลือ
สาธุ อืม
นั่งอยู่เฮือนก็ให้มีเงินแสนแลนเข้าบ้านเด้อนั่งอยู่บ้านก็ให้มีเงินล้านแลนเข้ามือ
อืมสาธุ สาธุนี่เอาแลนเข้ามือนี่กำให้เพิ่นนำ
ขอให้ลาภขอให้รวยขอให้อยู่สมเย็นเย็นเด้อขอให้ทำมาค้าขึ้นพ้นเจ็บกะยาสุได้ความไข่กะยาสุมี
กำให้เพิ่นนำพ่อใหญ่ เออ สาธุ สาธุ
ขอให้ลูกหลานมีอายุวันนะสุขังพลังให้ยังดีคือเก่าสาธุสาธุสาธุ ขอให้มีอายุยั่งยืนโอมเพียง
โอ้
อมเพียง
เอาอีกเทื่อนึงอมเพียงเทื่อนึงพ่อใหญ่
เอาไหม
ฮะ
อมเพียงนะเทื่อนึง
โอมเพียง
เออ
โอมเพียง
เออสามเทื่อสาธุ
ออกแท้
เมื่อแรง
ออกแท้ๆออกแท้ๆ 212
ออกแท้ๆเลขขาบหยังวะ
เมื่อแรงอีกแถวอีกลองบางอีกก่อน
โอ้สิฝันเบิ่งก่อน
โอ้แมลงไปเสียงแมงอีก
ครับสาธุสาธุอ่ะ
ลองไป ทำอีกก่อนสามที่อีกก่อน
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ